ค่ำนี้ฝนแรงถึงเช้า พรุ่งนี้แรงต่ออีกวัน พื้นที่เสี่ยงเจอฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝนที่จะเกิดขึ้นบริเวณประเทศไทยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดที่มวลอากาศเย็นนั้นมีกำลังเพิ่มมากขึ้น ทำให้หลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเราเจอกับฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง แต่ก็ยังคงมีบางพื้นที่ที่ยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าว ในขณะที่วันพรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใดพื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าวันนี้เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นแล้วตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาในบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ เพชรบูรณ์ พิจิตร นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี ตราด และเพชรบุรี ซึ่งบางพื้นที่มีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงร่วมด้วย แต่บางพื้นที่มีเพียงฝนไม่มีลม ในขณะที่พื้นที่ส่วนใหญ่กว่าร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ยังคงต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน หลังจากนั้นในช่วงค่ำของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางตอนล่าง รวมถึงภาคตะวันออก ส่วนพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝน หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าในวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในช่วงเช้า บริเวณภาคเหนือตอนล่าง แถวจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร นครสวรรค์ รวมถึงบริเวณภาคกลางที่จังหวัดลพบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นอกจากนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรีและระยอง จากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำตามโมเดลจะเห็นได้ว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ส่วนภาคเหนือตอนบนในวันที่ สิบสอง มีนาคม จะมีเมฆครึ้มเข้าปกคลุมและอาจมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้ ซึ่งจะเห็นได้จากสีโมเดลว่า เป็นสีฟ้าจางๆนั่นเอง แสดงว่าบริเวณดังกล่าวจะมีฝนเล็กน้อย หรือมีเพียงเมฆครึ้มเข้าปกคลุม รวมไปถึงบริเวณภาคกลางที่อาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ส่วนมากยังคงอยู่บริเวณตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งเช่นกัน ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ส่วนมากอยู่ทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคเท่านั้น ส่วนทางด้านทิศตะวันออก รวมไปถึงบริเวณตอนบนถึงตอนกลางของภาค จะเป็นพื้นที่ที่มวลอากาศเย็นปกคลุมอยู่ ทำให้มีความชื้นน้อย เรียกได้ว่าแทบไม่มีฝน ซึ่งในวันพรุ่งนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยยังคงมีกำลังปานกลาง จึงทำให้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงไม่เจอกับฝน อีกทั้งอุณหภูมิที่เริ่มขยับสูงขึ้น เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส สภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป และอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวรวมถึงยังคงมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ในช่วงนี้บริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ยังคงมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือจึงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นเรายังคงต้องลุ้นและเฝ้าจับตา เนื่องจากมีแนวโน้มว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงสัปดาห์หน้า คือตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคม ลักษณะดังกล่าวอาจทำให้เกิดพายุฤดูร้อนได้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งชุดนี้อาจจะแผ่กระจายตัวปกคลุมในหลายพื้นที่ทำให้มีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง และรับทราบแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้า ตามที่เราได้แจ้งเตือน เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ กับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลง และแปรปรวน โดยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป และยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเป็นบางช่วง บางเวลาอีกด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ